ดีค่ะ ชาวราศีกุมคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน สอง เดือน สาม สี่ ห้า เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะท่านตรงกับสถานะใดหรือว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีหลายสถานะ ท่านก็รับชมรับฟังแต่ละหัวข้อแต่ละสถานะนั้นได้เลยนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ช่วงนี้ฟ้าก็ทำนายให้ช้าไปอีกแล้ว ฟ้าขอทำนายให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายดวงของท่านนะคะ ฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ เอ่อ ขอให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อ แต่ละคำถามของคุณชาวราศีกุมเนี่ยให้ออกมาได้ เอ่อ ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานความรักชาวโสดราศีกุมช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีกุมช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก ขอพลังงานค่ะ พลังงานชาวโสดคุณชาวราศีกุมนะคะ เรามาเช็คกันดูนะว่าในช่วงนี้นะ เอ่อ หลายๆท่านหลายพลังงานนะ ฟ้าก็จะอ่านภาพรวมนะคะ ก็จะมีหลายพลังงานชาวโสดเนะว่า เอ่อ เป็นอย่างไรมีลักษณะ พลังงานตอนนี้ช่วงนี้อยู่ในอารมณ์แบบใดบ้างนะคะ แล้วก็จะเสน่ห์ดีจะมีใครมาอ้อยมาจีบไหมจักรวาลจะเหวี่ยงคนที่ใช่มาไหมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The Fool นะคะ คุณได้พลังงาน The Strength นะคะ พลังงานชาวโสดหลายๆท่านหลายพลังงานช่วงนี้เนาะโฟกัสที่งานที่ตนเองที่ครอบครัวนะคะ หลายท่านนี่ก็เหมือนกับว่า อ่าไม่ใช่อ่าเหมือนกับว่ามีใครเข้ามาในช่วงหนึ่งนะ แล้วก็จนจนกระทั่งมารับชมรับฟังคลิปฟ้าเนะเหมือนกับว่า เออก็ยังไม่ใช่ไม่ตรงใจก็ไม่เป็นไรฉันก็โฟกัสที่งานที่เงินที่ครอบครัวที่ตนเองใช้ชีวิตแบบอิสระสวยสดรอแบบเสรีนะคะเสน่ห์ของคุณนะคะในช่วงนี้ชาวโสดหลายท่านนะคะบอกเลยว่าคุณจะผิวเข้มผิวขาวหรือบุคลิกรูปร่างแบบใดก็ตามแต่ออร่าภายในสู่ภายนอกจะส่งออกมาออร่าคุณน่ะคือพลังงานดีๆใช่ไหมคะ อ่าคุณมีพลังงานที่ดีพลังงานบวกเนี่ยคือพลังงานดีๆเนี่ยภายในดีสู่ภายนอกดีไม่ว่าคุณจะบุคลิกภาพแบบใดก็ตามแต่นะคะออร่าจะส่งออกมาเจิดจ้าทำให้เพศตรงข้ามกับคุณน่ะคุณสลับเพศเอานะคะจะเข้ามาอ้อยมาจีบคุณนะจะดูดีมีเสน่ห์หลายๆท่านหลายพลังงานก็ช่วงนี้ก็ เอ่อ success เรื่องการงานเป็นอย่างดีด้วยนะ จึงทำให้มีออร่าเด่นมากๆนะคะนะมีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างดีทีเดียวเลยในช่วงนี้นะคะ บอกเลยนะคะ แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ชาวโสดนะคะที่ผ่านมาอาจจะใช้หัวใจใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลตรรกะเหตุผลนะเนาะที่จะเลือกใครเข้ามาพบพูดคุยหรือสานสัมพันธ์แต่ในช่วงนี้ช่วงที่ฟ้ากล่าวมาเนี่ยนะ อ่ะช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก นี้นะคะ คุณจะค่อนข้างตั้งสเปคนิดหนึ่งนะหลายท่านหลายพลังงานจะตั้งสเปคนะคะ ลองสังเกตใช่ไหมอ่ะตั้งสเปคยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นแบบอ่ะต้องแบบมีความคิดไปทางเดียวกันอ่ะศีลเสมอกันกับคุณศีลเสมอกันก็หมายความว่าอ่ะเราชอบไปทะเลก็ชอบทะเลเหมือนกัน ชอบภูเขาก็ชอบภูเขาเหมือนกัน หรือพูดไป พูดทางใดก็คิดไปในทางเดียวกัน จะไม่แบบเออมาแล้วทำให้ปวดหัวอะไรเงี้ยหลายท่านจะต้องค่อนข้างตั้งสเปคนะคะ หรือยกตัวอย่างอย่างก็ได้อ่าบางท่านอาจจะตั้งสเปคว่าฉันต้องการคนที่บุคลิกภาพแบบเออดูดีนิดนึงอ่ะสะอาดหุ่นดีผิวขาวผิวเข้มผิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่หรือต่างชาติก็เป็นได้อะไรท่านก็ตั้งสเปคไว้อะไรเงี้ยนะก็นี่แหละค่ะฟ้าก็ยกตัวอย่างให้แล้วทีนะคะ คุณได้พลัง Wheel of Fortune นะคะ คุณได้พลัง Ten of Pentacles นะคุณได้พลัง The Lovers นะคะ แน่นอนเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านหลายดวงเกณฑ์ชะตาพลังงานไม่ได้บอกทุกท่านทุกพลังงานนะสำหรับท่านใดที่ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรความรักเปิดออกให้นะคะ เปิดทางให้ แล้วก็ท่านที่เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณจะได้พบใครสักคนหนึ่ง ในช่วงนี้ได้เข้ามาสานสัมพันธ์อย่างแน่นอนบอกเลยนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านทุกพลังงานนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนที่ใช่คนนั้นเนี่ยเข้ามานะคะจักรวาลจะเหวี่ยงคนนั้นเข้ามา คนที่เคยทำบุญร่วมกันกับคุณนั่นเองเข้ามาให้ได้สานสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนพอเจอกันแล้วก็แบบตรงใจกันนะคะ อ่ะหรือบางท่านเนี่ยครอบครัวก็อาจจะแนะนำให้ได้เจอได้พบผ่านด้วยในคนนี้นะคะเขาหรือเธอคนนี้นะค่อนข้างเเคยทำบุญร่วมมาหลาย ๆ ท่านก็จะคบคนที่แบบครบเลยนะ มีความภูมิฐานนิดหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญทางคำแต่งของแต่ละดวงชะตาความรักนะคะ ไม่ใช่ทุกท่านเนาะอ่ะแล้วก็ในโลกโซเชียลสื่อแอปพลิเคชันต่าง ๆ นะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงคนที่ใช่หรือสิ่งที่โดนใจมาให้กับคุณ แต่ก็ขอให้สแกนกรรมให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สแกมเมอร์เยอะนะคะ แต่ฟ้าเชื่ออยู่แล้วว่าคุณได้พลัง The Strength หลาย ๆ ท่านเนี่ยค่อนข้างจะ คิดไตร่ตรองดีนะคะ วิธีการคุยวิธีการแชทอะไรอย่างก็จะได้รู้ว่าเออเขามาจริงหรือว่ามาไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างดีมี sense ดีในช่วงนี้นะคะ คุณได้พลัง Queen of Wands นะคะคุณได้พลัง The Chariot นะคะ คุณได้พลัง The Empress นะชัดเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านหลายพลังงานนะโลกออนไลน์เนี่ยก็ทางไกลเหมือนกันนะ ก็จะต่างชาติต่างสารต่างภาษากับคุณนะก็จะเข้ามาอ้อยมาจีบนะคะ แล้วก็เดินทางไกลในเรื่องของงานเจอกันด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะแบบครบอะที่ฟ้าพูดเมื่อสักครู่นะ The Empress เนี่ยเขาเดินคนนั้นก็จะครบเลยทั้งหน้าที่การงานการเงินภูมิฐานเลยนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็จะเจอคนที่แบบเอ่อทำงานเจอกันด้วยนะคะ เป็นคนทำงานเก่งเป็น หนุ่มสาวชาวธาตุไฟก็ได้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกชาวโสดนะคะ เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ ลองเปิดกับกับตัวคุณเองนะคะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปเป็น guideline ให้กับชาวโสดราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก จะมีบุคลิกรูปร่างสีผิวลักษณะแบบใดบ้างนะคะอ่ะเรามาดูกันในเรื่องเอ่อบุคลิกรูปร่างบุคลิกก่อนเลยนิสัยนะว่าจะมีลักษณะแบบใดบ้างก็เป็น guideline ให้นะคะ ถ้าตรงโดนใจก็ลองดูอย่าไป take it serious นะคะ ฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot นะคะ Knight of Pentacles นะคะ ลักษณะเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ทำงานด้านการเงินการบัญชีทุกรูปแบบ เออโทษค่ะทำด้านทำงานด้านการเงินทุกรูปแบบทำงานด้านการบัญชีนะคะ คนนี้จะเป็นคนจริงใจชอบความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องได้นะคะ แต่งตัวดูดีเป็นคนชัดเจนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบไม่ร้อนนะคะ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวก็ลองดูแล้วชอบแบบนี้ไหมนะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะทำงานที่แบบ ค่อนข้างมั่นคงนะคะ เป็นคนทำงานเก่งนะคะ แล้วก็ คนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีไฟนิดนึงนะ เป็นหนุ่มชาวหนุ่มสาวชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะ ก็ลองดูนะคะ ก็แบบเป็นคนที่ชอบมุ่งมั่นในการทำงาน เป็นคนจริงจังนะคะ ก็อารมณ์ร้อนนิดๆแต่งตัวดูดี มีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศตรงข้ามสูง แล้วก็ต่อสายตาคุณเช่นกัน อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนี้อาจจะทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีด้วยนะคะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ The Empress เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ตรงกับเมื่อสักครู่นะคะที่ฟ้าอ่านพื้นดวงของชาวโสดนะคะ ก็ คุณจะเจอคนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายในอุดมคติ คือครบคำว่าอุดมคติหมายความว่าทั้งบุคลิกภาพ ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งนิสัย ทั้งพื้นฐานครอบครัวการศึกษาอะไรเงี้ยครบเลยหน้าที่การงานการเงินอะไรเงี้ย คือดูดีไปทั้งหมดเลยจะได้มีโอกาสได้เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณด้วยแหมก็เสน่ห์ดีนะคะจักรวาลก็เหวี่ยงมาให้นะ อย่างที่บอกฟ้าบอกก่อนนะคะว่า คนเราจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่บุญทำกรรมแต่งด้วยนะคะ ในช่องฟ้าจะพูดในเรื่องของ กรรมในเรื่องของ มีความฟ้าเนี่ยจะเชื่อในเรื่องนี้ด้วยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเนาะ อ่ะท่านใดที่มีกรรมผูกพันกันมาก็จะคบกันนาน แต่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำบุญทำกรรมร่วมกันมานานมากก็พบผ่านสุดก็ต้องอ่ะมีอันต้องให้อ่ะเลิกหรือไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ยนะคะนะ คู่รักในอดีตชาติหรือทำบุญร่วมกันมาหลายท่านอาจจะมีหลายคู่ หรือถ้าบางท่านเนี่ย เขาเธอคนนี้ได้ถึงเวลามาพบพูดคุยกัน แล้วก็เป็นเขาเธอคนนี้คนเดียวที่เคยทำบุญร่วมกันมานานก็จะได้อยู่ด้วยกันนานนะคะ ก็จะแนะนำในเรื่องรูปแบบนี้นะในเรื่องของคู่รักในอดีตชาตินะคะ รูปร่างสีผิวบุคลิกฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ รูปร่างอวบค้ำนะคะ อวบค้ำเนี่ยกลางถึงสันทัดนะคะอ่ะฟ้าจะไม่ใช้คำว่าเตี้ยนะคะ อวบค้ำสูงใหญ่นิดนึงนะคะ ผิวสองสีบางหุ่นดีค่ะ แม้ผิวขาวไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้คุณชาวราศีกุมนะ ก็ดูเอานะ ท่านใดที่ชอบแบบ ผิวสองสีก็ลองดูนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะมีขาวเข้ามาก็ได้นะ เพราะว่าฟ้าเปิดแค่สามใบเป็นไกด์ไลน์ให้เท่านั้นเองนะคะ ก็ลองดูนะคะ ขอให้ชาวโสดทุกท่านทุกพลังงานเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะนะ ท่านใดที่เออเปิดเข้ามาอ้าวก็ฉันยังไม่เจอนี่ขึ้นอยู่กับดวงชะตาพลังงานดวงความรักของแต่ละคนไม่เท่ากัน นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือถ้าดวง ความรักเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ เปิดโอกาสเปิดทางแล้วให้คุณได้สมหวังได้มีความรักที่ชื่นมื่นกับเขาสิคุณก็จะได้เจอคนนั้นเขาคนได้เรียนรู้ในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดก็คิดว่าอ้าวแล้วถ้ายังไม่ใช่ยังไม่เจอหรือเจอแล้วมันไม่ใช่ก็ถือว่าได้เรียนรู้หรือสานสัมพันธ์กับใครเพื่อ ศึกษาเป็นกัลยาณมิตรไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปต่อนะคะ เหมือนได้ได้พูดคุยให้ได้ทำความรู้จักได้ เอ่อ ให้ได้รู้สึกซุ่มชื่นหัวจิตหัวใจเหมือนการบริหารเสน่ห์นิดๆจริงไหมล่ะค่ะนะก็ขอให้ทุกท่านทุกท่านชาวโสดเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ สำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณชาวราศีกุมนะคะท่านที่เริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนนะคะเราดูทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะที่เพิ่งเริ่มต้นในช่วงวันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกถึงสามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเราดูกันเลยนะคะคุณได้พลังงาน Ace of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Page of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Seven of Swords นะคะคุณได้พลังงานอ๋อฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ Seven of Seven of Swords ฟ้าเปิดไพ่เพิ่มเป็น Seven of Wands นะคะ เป็นพลังงานที่ชัดอยู่แล้วเนาะอ่า Seven of Swords เนี่ยก็คืออ่าความรักเพิ่งเริ่มต้นคบกันเรียนรู้สานสัมพันธ์กันนะคะ ก็ <coughs> ขอโทษค่ะ Seven of Swords ก็คือสถานะไม่ชัดเจนนะมีความแบบอยากรู้นะบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนก็ถูกแล้วล่ะค่ะที่เราอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดคุณตัวคุณเองชาวราศีกุมก็ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดหรือคู่ของคุณเขาเธอก็ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกภายในทั้งหมดต่างคนต่างอาจจะคิดก็ได้ว่าต่างคนต่างเพิ่งเรียนรู้ทำความรู้จักสานสัมพันธ์กันเนี่ย ระหว่างที่คบพูดคุยกันก็มีความคิดว่าเออยังต้องยังต้องพยายามศึกษากันให้มากกว่านี้เพราะว่าตัวคุณอาจจะคิดก็ได้ว่าคู่ของคุณอ่ะเขาเธอคนนั้นนะยังไม่ได้เปิดเผยคุณทั้งหมดเนาะยังแบบเออเหมือนยังมีเออยังดูแบบยังดูน่าค้นหาดูน่าค้นหายังดูลึกลับดูแบบเออยังไม่ได้บอกอะไรเงี้ยต้องให้ถามต้องอะไรประมาณนี้นะบางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานจะเป็นอย่างนี้นะ จึงมีพลังงานที่เหมือนพยายามศึกษากันนะคะหรือพลังงานไว้เวอร์ซ่ากับได้คู่คุณเขานั้นส่งพลังงานมาก็ได้ว่าตัวคุณเนี่ยมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไหมอ่ะก็ยังไม่ได้เปิดเผยหรือบอกทั้งหมดก็เป็นไปได้นะคะแต่ไม่ได้เป็นปัญหาคุณข้องหมองใจนะคะเพราะต่างคนต่างคิดว่าเออเป็นก็เป็นเรื่องปกติที่เพิ่งพบพูดคุยกันนะก็จะเปิดเผยทั้งหมดมันก็ยังกระไรอยู่ประมาณนี้ก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันก่อนนะคะ Ace of Wands นะคะอ่าแล้วก็ Page of Wands อ่ะสำหรับบางท่านที่คบกันระยะเวลาเดือน สอง เดือนเนี่ยบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานเท่านั้นนะคะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางร่างกายกันแล้วนะคะจึงทำให้มี passion ต่อกันสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ อ่าดึงดูดซึ่งกันและกันคือชอบไวคบไวไวทุกอย่างเลยนะคะไม่ใช่ทุกท่านทุกพลังงานนะลองดูนะสำหรับบางท่านเท่านั้นนะคะที่ชอบกันไวรู้สึกกันไวชอบกันเร็วคบกันเร็วอะไรเงี้ยนะพูดอะไรก็ตรงใจไปหมดจึงทำให้อ่ะได้ไป มีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยจึงทำให้อยากเรียนรู้อยากสานสัมพันธ์อยากลึกซึ้งให้เข้าใจกันมากกว่านี้เพื่อเพื่อที่ว่าตัวคุณเองหรือตัวคู่คุณเขานั้นเองจะได้ขยับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกระดับอีกเลเวลหนึ่งนะคะก็จะเป็นพลังงานในรูปแบบนี้นะคะหลายท่านหลายคู่หลายพลังงานที่เข้ามารับชมรับฟังนะในช่วงนี้ที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนก็จะเห็นพลังงานที่เหมือนกับว่าคบกันพูดคุยกันเหมือนเป็นอิสระต่อกันนะคล้ายๆเหมือน เหมือนแบบ คุยกันแบบลักษณะแบบเพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะชอบกันแค่ไหนก็ลักษณะแบบเพื่อนมาก่อนเพื่อทำความเข้าใจก่อนนะคะก็จะมีพลังงานในรูปแบบนี้ด้วยนะคะและบางท่านบางเกณฑ์ตาบางงานมีโอกาสที่จะนัดเดทนัดพูดคุยสานสัมพันธ์กันในช่วงนี้ด้วย นะต้องบอกก่อนสำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่ไกลกันมากต่างถิ่นต่างแดนต่างอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอมีโอกาสที่ก็จะได้เดินทางมาไปนัดเดทไปเที่ยวไปเพิ่มกระชับความสัมพันธ์ด้วยนะคะและถ้าท่านยิ่งอยู่แอเรียเดียวกันก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้นัดเดทได้นัดพบพูดพูดคุยกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านทุกพลังงานสานสัมพันธ์เรียนรู้แบบนี้ไปให้ดีเพื่อไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนกันมากๆขึ้นนะคะแล้วถ้าดีต่อใจกันมากก็อาจจะได้ไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะแล้วก็ขยับ อาจจะไปสู่ถึงสิ่งที่คุณต้องการในหัวจิตหัวใจก็คือคำว่าแฟนนะคะก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งวาสนาต่อกันนะคะนะก็ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานมีความสุขมากๆนะคะในคู่ในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณชาวราศีกุมนะคะท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะลองดูทิศทางพลังงานของคุณกันนะคะเป็นยังไงคุณได้พลัง The Magician นะคะคุณได้พลัง Ace of Swords นะคะ Ace of Swords ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะเป็น Four of Wands ว้าวมากๆเลยนะคะคุณได้อ่าได้พลังงาน The Star พลังงานบอกเลยนะคะ ฟ้าขอพูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนแล้วนะคะ คุณนะคะในช่วงนี้คุณจะมีการพูดคุยตัดสินใจพูดคุยถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเออเรารู้จักเนี่ยนะถึงแม้ว่าไม่นานมากนะ สาม สี่ ห้า เดือนแต่ก็มีระยะเวลาที่ได้เรียนรู้เข้าใจกันมาระยะเวลาหนึ่งละ นะท่านใดที่คาบเกี่ยวกันนะระหว่าง หนึ่ง สองอ่ะสองจะไปสาม สี่ก็สามารถฟังในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะคะนะก็ลองดูพลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้ไหมคุณจะตัดสินใจ พูดคุยกันว่าสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ครอบครัวได้รับรู้นะคะหรือสังคมได้รับรู้หรือเพื่อนฝูงเนี่ยคุณจะได้เปิดเผยให้คู่ได้ครอบครัว เปิดเผยให้ครอบครัวเพื่อนสังคมได้รับรู้ในช่วงนี้ด้วยบอกเลยนะคะหลายท่านหลายพลังงานนะคะ อ่ะ คุณทั้งคู่ก็ได้ที่อยากให้ความรักของคนนี้ชัดเจนสมหวังนะคะแล้วก็ เอ่ออยากจะพูดคุยถึงความสัมพันธ์ว่าเออเราเราเข้าใจกันเราชอบกันเราถูกใจกันไปหมดต่างคนต่างไม่มีใครเนี่ย เราตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันไหมนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพลังงานดีขนาดนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อท่านพูดคุยกันในช่วงนี้แล้วเนี่ยหลายท่านใน ออยู่ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสที่ตัดสินใจตกลงชัดเจนเป็นแฟนกันนะคะแล้วก็ บางท่านเนี่ยอาจจะครอบครัวเพื่อนฝูงได้รับรู้แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะชัดเจนเป็นแฟนกัน อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดเผยครอบครัวได้รับรู้ก็มีโอกาสที่จะเปิดเผยครอบครัวทั้งสองฝ่ายได้รับรู้แล้วก็เพื่อนฝูงนะคะให้สังคมได้รับรู้นะคะว่าคบกันจริงจังขนาดไหน นะคะแต่ความชัดเจนก็อาจจะต้องต้องดูก่อนสักนิดหนึ่งนะก็อาจจะในส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูก่อนแต่ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ไม่ดีนะคะคือมีความดีใจต่อกันที่ว่าเออได้เปิดเผยให้ครอบครัวได้รับรู้นะแต่ก็ยังดูอีกสักนิดนึงยังไม่ได้ชัดเจนในส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะท่านก็ลองดูว่าท่านอยู่ในส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงกระนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในส่วนใดก็ตามแต่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากๆเลยคนเราเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะและถ้าจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบุญวาสนาต่อกันบุญทำกรรมแต่งด้วยนะคะถ้าเขาหรือเธอคนนี้เคยทำบุญร่วมกันมายาวนานคุณก็อาจจะใช้ชีวิตคู่คนนี้แหละ เป็นคนที่คุณจะต้องอยู่ไปในชาติภพนี้แหละค่ะนะแต่ถ้าเขาหรือเธอคนนี้เคยทำบุญร่วมกันมาได้เอ่อถึงช่วงหนึ่งวาระหนึ่งก็ ถึงเวลาก็ต้องมีเหตุให้ต้อง อ่ะต้องแยกกันต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเพื่อที่จะไปเรียนรู้กับคนใหม่ก็แล้วแต่พื้นดวงชะตาของแต่ละท่านแต่ละคนนะคะถึงกระนั้นถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ทำดีต่อกันไว้นะคะถ้าหมดบุญวาสนาก็อีกเรื่องนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะก็ฝากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณจะอยู่ในส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานชาวราศีกุมนะคะที่คบกันในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้สมหวังนะนะถ้าเขาหรือเธอดีต่อใจก็ไปต่อเลยค่ะนะก็เช็คดูให้ดีก่อนทั้งคู่นะเช็คหัวใจเช็ค เขาหรือเธอคนนั้นไม่มีใครอะไรเงี้ยเช็คให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ค่ะสำหรับความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณชาวราศีกุมนะคะที่คบกัน หกเจ็ด เดือนจะปีแล้วนะคะในช่วง เอ่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหก เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาดูทิศทางพลังงานของคุณนะคะ คู่ความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะนะ คุณได้พลังงาน Death นะคะ ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Ten of Swords นะคะ เปิดไพ่เพิ่มเป็น Three of Wands นะคะ แล้วก็คุณได้พลังงาน Two of Pentacles นะคะ คุณได้พลังงาน Seven of Pentacles นะคะ พลังงาน Seven of Pentacles ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Four of Swords นะคะ Four of Swords เปิดไพ่เพิ่มเป็น Five of Cups นะคะ เปิดไพ่เพิ่มเป็น Ace of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่บอกเลยนะคะ มีสองพลังงานนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่คบกันมานะ หกเจ็ด เดือนจะปีในช่วงนี้นะคะ พลังงานไพ่นะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยบอกเลยว่าหลายท่านหลายพลังงานเนี่ย ที่ผ่านมานะ เหมือน Two of Pentacles ก็ปรับจูนปรับทำปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจ เพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรนะคะ มีความไกลนะคะ ขอโทษค่ะ บางท่านเนี่ยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันแชทเชอร์วิดีโอคอลซะส่วนใหญ่ หรือบางท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็มีนะคะ หรืออยู่ area เดียวกันก็ไม่ค่อยได้เจอกัน เอ่อ เท่าที่ควรจึงทำให้ช่วงที่คบกันมาจนถึงช่วงนี้นะคะ จึงมีอารมณ์ที่เหมือน Death Ten of Swords และ Three of Wands นะคะ คุณจะมีอารมณ์ที่คิดว่าบางครั้งเนี่ย คุณจะตัดสินใจแบบเหมือน on on off off อะนะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่นิ่งใส่ในบางครั้งที่แบบบางทีเบื่อไม่อยากไปต่อความสัมพันธ์อย่างนี้นิ่งนะคะ แล้วบางบางครั้งพอนิ่งปุ๊บก็ทำให้คิดว่า เอ๊ะ เอ่อ คู่ของคุณเขาเธอคนนั้น หรือคู่ของคุณเขานั้นส่งพลังงานมาว่าตัวคุณนิ่งใส่เขานะคะ และต่างคนต่างเลยมีอารมณ์คิดว่า เออ จะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่พลังงานเด่นเป็นคุณชาวราศีกุมนะ เดี๋ยวค่อยมาดูพลังงานเขาเธอคนนั้นนะว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เหมือนกับพลังงานส่งกันไปว่าช่วงที่นิ่งเนี่ยนะ ช่วงที่นิ่งกันไปเนี่ยต่างคนต่างคิดด้วยก็ได้ว่า เอ๊ะ เขากลับไปคุยกับคนเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขามีช้อยอื่นไหมที่ยังไปพบพูดคุยยังคุยคุยกันอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็นิ่งนิ่งไปเนี่ยมีอารมณ์ช่วงนึงคิดว่าเอายังไงอ่ะจะไม่ไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมหรือจะพักก่อนหรือหรืออย่างไรนะคะ สองพลังงานฟ้าบอกเลยนะคะ บางท่านเนี่ยบางคนนะคะ ก็ก่อนที่ฟ้าจะพูดถึงสองพลังงานฟ้าหรือพูดอีกพลังงานนะคะ หลายๆคู่หลายพลังงานหลายความสัมพันธ์อาจจะเปรียบเทียบกับคนรักครั้งเก่าของตัวคุณเองหรือคู่ของคุณเขานั้นเปรียบเทียบคนรักครั้งเก่าก็ได้ ความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เปรียบเทียบกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ จึงทำให้บางครั้งเนี่ยพอพูดคุยกันเนี่ยปรับจูนแล้วบางทีมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ จึงมีอารมณ์พลังงานที่เหมือนกับว่าอยากหยุดอยากพักอยากไม่ไปต่อนิ่งใส่อะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูว่าเอาจะเอายังไงนะ แล้วก็จะไปในทิศทางใดนะคะ สองพลังงานนะคะ บางท่านนะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้ตัดสินใจพบพูดคุยกัน ไม่ว่าคุณอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แดนไกลแค่ไหนนะคะ หรือคุณจะอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ area เดียวกันนะคะสำหรับท่านที่อยู่ใน area เดียวกัน หรืออยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบพูดคุยกันถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับบางท่าน นะคะพลังงานที่หนึ่งถ้าตัดสินใจพูดคุยกันแล้วนะคะเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะถึงไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะไม่ไปต่อพอแค่นี้นะคะในตัวคุณชาวราศีกุมหลายท่านจะคิดแบบนี้นะคะ ส่วน อีกพลังงานหนึ่งถ้าคุณเคลียร์จบทุกสิ่งทุกอย่างมีความเข้าใจไม่ว่าจะเรื่องสิ่งใดที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าเป็นปัญหาหรือนิ่งใส่เพราะอะไรหรือความไกลเป็นปัญหาไหมสิ่งใดก็ตามแต่นะคะเมื่อคุณเคลียร์ความความเข้าใจนะก็จะเหมือน Two of Pentacles ที่คุณจะปรับเข้าหากันแล้วก็เรียนรู้ไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง นะคะหรือ ก็บอกเลยว่า นะหลายท่านหลายพลังงานก็อาจจะพักขอขอดูก่อนอ่ะลืมลืมบอกไปว่ามีพลังงานนี้ด้วยนะคะอาจจะพักก่อนนะอาจจะไม่ได้ว่าเออไม่ได้ไปต่อแต่ขอพักอ่าแต่บางท่านเมื่อเคลียร์แล้วก็ไปต่อหรืออีกบางท่านก็อาจจะพอแค่นี้นะคะ นะ ก็ลองดูที่ทางพลังงานคู่ของคุณเขาถึงนั้นกันนะเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณเนาะเขาได้พลัง Temperance นะคะเขาได้พลัง The Emperor นะคะแน่นอนนะหลายท่านหลายพลังไกลกันนะได้พลัง The World นะคะได้พลัง The Star คู่ของคุณเข้าถึงนั้นนะเขาคิดดีมากๆเลยต้องเป็นคุณชาวราศีกุมแน่เลยบางครั้งนิ่งใส่เขาอะไรเงี้ยถึงคุณนิ่งเขาก็ไม่ได้คิดเลยนะเขาอยากจะให้ความรักความความสัมพันธ์ครั้งนี้สมหวังนะคะ นะหลายท่านหลายพลังงานก็อยู่ไกลกันด้วยนะเขาคิดดีมากๆก็อยู่ที่ตัวคุณชาวราศีกุมแล้วค่ะหลายท่านจะเอาอย่างไรนะคู่ของคุณเขาโอเคมากๆนะคะขอให้ทุกท่านทุกพลังงานคิดให้ดีสมหวังค่ะ ค่าพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวคนชาวราศีกุมหลายๆท่านนะคะในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะช่วงวันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าหกหกถึงสามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเป็นอย่างไรกันบ้างลองดูทิศทางพลังงานเลยนะคะก่อนอื่นฟ้าก็จะบอกว่าพูดทุกคลิปนะคู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วนะคะขอให้ดีขึ้นไปนะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะนะ คุณได้พลัง The High Priestess นะคุณได้พลัง Ace of Cups นะคะคุณได้พลัง King of Swords นะคะคุณได้พลัง Page of Cups นะคะคุณได้พลัง The Emperor นะคะ เป็นพลังงานที่ช่วงนี้ท่านใดนะที่มีอารมณ์ขุ่นเคืองนะอารมณ์แบบ อารมณ์แบบติดๆนิดนึงในคู่ในครอบครัวแบบบางครั้งก็ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หวานใส่กันนะเดี๋ยวก็นิ่งใส่เดี๋ยวก็เกรี้ยวกราดอารมณ์แบบคลุกคลิกคลุกคลิกอะไรแบบนี้นะ พลังงานไพ่แนะนำว่าคุณจะมีอารมณ์ในช่วงนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่จะมีอารมณ์แบบนี้กับคู่ของคุณในครอบครัวนะหรือคู่ของคุณเขานั้นก็อาจจะส่งพลังงานนี้มาให้กับคุณนะนะอารมณ์แบบที่ฝากกลับมาครั้งต้นถึงกระนั้นพลังงานไพ่แนะนำในรูปแบบนี้ไม่ได้มีอะไรแย่เลยคุณจะเป็นอารมณ์พลังงานในคู่ในคู่ของความรักอะที่บางครั้งบางทีเดี๋ยวก็ ได้ดั่งใจเดี๋ยวก็ไม่ได้ดั่งใจเดี๋ยวก็อยากหวานใส่เดี๋ยวก็อยากจะเกรี้ยวกราดอะไรเงี้ยอารมณ์แบบค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงในช่วงนี้นะคะไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะคะท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังแล้วพลังงานอารมณ์กำลังจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ใจเย็นๆนะคะนะถ้าเป็นคู่คุณเขานั้นส่งพลังงานนี้มาก็ให้ใจเย็นๆนะคะนะไม่ได้มีพลังงานอะไรแย่เลยนะคะพลังงานความรักในคู่ในครอบครัวดีชีวิตดีคู่ครอบครัวก็จะมีสิ่งดีๆนะคะการงานการเงินนะในคู่ในครอบครัวก็จะดีไปด้วยจริงนะคะแต่ถ้าพลังงานอึมครึมเมื่อไหร่ปัญหาเพียงเล็กน้อยเข้ามาก็จะหาทางไม่ออกจริงเลยค่ะนะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ รอคอยข่าวคราวการตั้งครรภ์มีบุตรในช่วงนี้คุณมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้ข่าวคราวการตั้งครรภ์มีบุตรนะคะแล้วก็เป็นพลังงานเด่นมากๆนะคะบุตรบริวารในคู่ในครอบครัวในช่วงนี้จะนำสิ่งดีๆนำเรื่องดีๆนำข่าวดีๆมาให้นะคะนำความโชคดีมาให้นะคะก็เป็นไปได้ว่าก่อนในคู่ในครอบครัวอาจจะเสี่ยงโชคนิดนึงก็อาจจะมีอายุน้อยบุตรบริวารอายุน้อยกว่าคุณอย่างเงี้ยนะก็จะนำโชคดีมาให้ก็ลองดูนะมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็หลายคู่หลายครอบครัวหลายพลังงานนะคะคุณชาวราศีกุมนะคะในช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในคู่ในครอบครัวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามแต่นะคะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในคู่ในครอบครัวในช่วงนี้ก็จะเป็นในทางที่ดีมากๆนะคะละมุน นะถึงแม้บางครั้งก็อาจจะไม่ได้อารมณ์อารมณ์แปรปรวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะก็อยากให้พลังงานดีไปตลอดที่ฟ้าทำนายให้เลย นะคะคำว่าใหญ่ไพ่ดูเราก็แบบนี้แหละค่ะดูปุ๊บเอาไปปรับใช้เลยท่านใดก็พลังงานไพ่ติงมาเรื่องของอารมณ์แปรปรวนก็ไปปรับใช้นะคะเป็น guideline ให้แล้วคำว่า guideline กับไพ่ดูเราก็เป็นในรูปแบบนี้แหละใกล้เคียงกันนะขอให้ทุกท่านทุกคู่ทุกความสัมพันธ์มีความโชคดีมีความสุขในคู่ในครอบครัวตลอดที่ฟ้าทำนายให้เลยนะคะปรับใช้นะอย่าลืมนะคะขอความสุขมากๆนะคะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะฟ้าก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะคะแล้วก็ท่านติดตามท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดฟ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฟ้าก็อ่านให้ครบแล้วนะคะทั้งสถานะโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะท่านใดที่ต้องปรับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนึกคิดปรับสมดุลพลังงานของตนเองนะคะก็ปรับดูนะคะเป็น guideline ให้แล้วนะก็ปรับเอาไปใช้ได้นะคะท่านใดที่ไม่เข้าใจว่าต้องปรับสมดุลพลังงานอย่างไรนะคะก็รับชมรับฟังช่องวิทยากรต่างๆนะที่ถูกจริตกับคุณนะคะนะปรับสมดุลพลังงานนะหรือบางท่านก็ง่ายๆเลยออกกำลังกายดูหนัง hang out กับเพื่อนหรือไปช้อปปิ้งหรืออะไรก็ตามแต่ที่ถูกจริตกับคุณเพื่อดึงพลังงานดีๆเข้ามาเราจะได้ เคลียร์สิ่งที่ ไม่ดีในในจิตในใจไปนะคะพลังงานในดีพลังงานที่ดีภายในดีสู่ภายนอกดีก็จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาทั้งหน้าที่การงานการเงินกัลยาณมิตรดีคู่ชีวิตดีครอบครัวดีจริงไหมล่ะคะ นะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องให้ฟ้าด้วยนะคะฟ้ากลับขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ